ระบบขับถ่ายอย่างเช่น ถ่ายไม่ค่อยคล่อง ท้องอืดท้องเฟ้อเนี่ยระวังระบบย่อยอาหาร ถ้าหนักสุด ไม่ทายดีกว่านะ ไม่ทาย เพราะผมไม่อยากให้เป็น ตอนนี้มันยังไม่ถึงขั้นระดับนั้น นะและแต่อย่าให้เป็นฤทธิ์ดวงระวัง แต่ผมคิดว่าคือ ทุกวันเนี้ย ผมทุกวันเนี้ยผมว่ารักการรักษาดูแลสุขภาพมันมันช่วยได้ รวมถึงเกี่ยวกับ เวทมนต์คาถาที่คำว่าคาถาเนี่ยที่เราสวดสวดทุกวันเนี่ยพยายามแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวร ไม่ว่าจะเป็นวิญญาณเด็ก ที่ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจเนี่ย พยายามให้เขาให้ถึง อ่า สิ่งเนี้ยมันบางทีที่เป็นที่เกี่ยวกับวิญญาณเนี่ยมันทำให้เราป่วยตรงนั้นตรงเนี้ย ถ้าเขารับ หรือเขาเปิด อโหสิกรรม โรคภัยไข้เจ็บที่เรามีมันจะเบาบางหรืออาจจะมีทางหายได้ นะฮะ แต่ระวังเกี่ยวผมไม่คิดไม่ถึงว่าคือหมายถึงว่าผมไม่ได้ทายว่าคุณตรีเพชรจะเป็นมะเร็งอะไรอย่างนั้นนะผมคิดว่าไม่ถึงความหมายคือไม่ถึงแต่มันจะทนมันจะทุกข์ทรมาน ทำให้เรารำคาญ ในสิ่งที่เกี่ยวกับในท้อง ผมผมเป็นห่วงเรื่องเกี่ยวกับในท้อง ครับ ทีนี้วิธีแก้ไขในเรื่องอาหารก็อย่างเช่นเราก็ควรจะกินกล้วยผลไม้กินน้ำผึ้งพวกนี้ช่วยได้น้ำผึ้งน้ำผึ้งกล้วยพริกไทยเนี่ยช่วยได้โรคเนี่ย
ครับ
ก็ระวังนิดนึง อาจจะกินไม่ตรงเวลา มันก็ทำให้เกี่ยวกับระบบขับย่อยมันมันมันไม่ดีได้ เกี่ยวกับปวดหลังปวดเอว แล้วสมัยก่อนนะคุณตรีเพชรจะเป็นคนใจร้อน ปุ๊บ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 เลยแหละแต่ช่วงหลังผมมั่นใจว่าน่าจะเย็นลงขึ้นเยอะ นะฮะ ไม่รู้ถูกไหมที่ทายไป
ถูกฮะเป็นคนใจร้อน เจอที่ไหนมีเรื่องที่ไหนตรงนั้นนะแล้วก็ไปเคลียร์ที่โรงพัก เออใครก็ช่างอะถ้าผมโมโหผมตบก่อนแล้วว่าไปเจอที่โรงพักอยู่ก็ไปรอ จะเป็นคนอย่างนั้นนะครับ มีตังค์จ่ายฮะเป็นคนที่แบบมีตังค์จ่ายไง
ครับเข้าใจ
อะไรก็ได้ สมัยยิ่งรุ่นยิ่งไปใหญ่เลยนะเห็นเขาตีกันคว่ำหมดเลย
นะฮะ
เออคว่ำหมดแล้วก็จ่ายตังค์ให้เขาด้วยนะผมจะจ่ายให้หมดเลยเคลียร์หมดเท่าไหร่ค่าแก้วค่าขวด ผมจะเคลียร์ให้หมดเลย คือเป็นมันมันมันเป็นสายเนี่ยเหมือนสายบู๊แต่ว่าเราเราไม่ได้เกเรแล้วก็
ครับ
เอ่อขโมยของหยิบของหรือทำอะไรให้เขานะเราจะเคลียร์เขาหมดเลยนะ ทุกวันนี้ก็เป็นนะครับ
ครับ
ทุกวันนี้ก็ยัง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 
ยัง
ยังยังมีบ้างยังมีบ้าง
ยังมีบ้างแต่น่าจะเบากว่าเก่าเยอะ
เบาเบาฮะ
เบากว่าเก่าเยอะ
ยอมรับใครที่เจอผมไปหลายๆเคสหลายงานก็ขอโทษขออภัยนะครับ แต่ผมเคลียร์ทุกที่นะ ไปโรงพักเคลียร์ให้หมด นะครับ เคยเคยมีเคสหนึ่งไปร้านอาหารแถวแถวนนจันทร์นี่แหละเขาเออเขาบอก ผมก็ถามเจ้าของร้านว่ามันมีปัญหาอยู่ข้างโต๊ะใช่ไหมก็ถามว่าของร้านเนี่ยแก้วใบเท่าไหร่เขาบอกห้าร้อย ใบห้าร้อยผมบอกเอาแก้วมาถาดนะผมมีวันนั้นพกไปสองหมื่น ผมฟางเต็มร้านเลยครับอาจารย์
อืม
เอาก็ไปห้างตำรวจอยู่ด้วยนะสารวัตรก็อยู่ผมก็เลยบอกท่านขออนุญาตนะเขาบอกว่าใบเขาขายผมใบห้าร้อยผมทำแตกคือใบละห้าร้อยผมก็จ่ายใบหนึ่งห้าร้อยแล้วเต็มร้านหมดเลยผมฟางไปเต็มหมดใช่ไหมแล้วใครจะมานั่งที่ร้านล่ะคะเนี้ย ใช่ไหมเขาก็ไม่นั่งที่ร้านแล้วตำรวจก็อยู่บอกจับผมไม่ได้ก็ท่านบอกว่าใบใช่ไหมเขาก็จ่ายตังค์ไงฟางใบจ่ายตังค์ใบจ่ายตังค์ไป
ครับ
นี่นแหละอย่างนั้นนั่นคือก็ใจร้อนใช่ไหมอย่างนี้ก็ใจร้อน
ใช่ในแนวใจร้อน
แต่ว่าเราเราก็เคลียร์นะเคลียร์เคลียร์หมดอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ดีท่านผู้ชมอย่าไปจำแบบอย่าง อันตรายถ้าไปเจอคนจริงคนคนแข็งแกร่งมาหรือคนที่คิดไม่ดีอย่างเงี้ยมันอาจจะมีเรื่องตรงนั้นได้เลยอาจถึงกับชีวิตได้นะนี่เรื่องจริงนะครับอย่างนี้เบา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 เยอะแล้ว
ครับ ครับดีครับ
เบาเยอะเพราะเพราะเรามาอยู่สายธรรมะแล้วครับ
ถูกต้อง
นะมาอยู่สายสายธรรมะแล้วเราก็ปฏิบัติทำบ้างอะไรบ้างมันก็ดีขึ้นนะครับแล้วก็ยินดีได้รู้จักอาจารย์นะครับและได้ยินเกียรติ
ฮะ
ศักดิ์ศรีเกียรติยศต่างๆที่นะลือลั่นกันในเรื่องของการสักเสกเลขยันต์แล้วก็เรื่องของตาทิพย์หรือเรื่องต่างๆที่ท่านมีอิทธิฤทธิ์ของท่านนะครับตรงนี้เป็นเรื่อง
ครับ
ความคิดของของท่านเองท่านคิดแล้วท่านทำถูกเรียกว่าทำดีให้กับสังคมด้วยของประเทศไทยตรงนี้อาจารย์มีสติเตือนใจพวกน้องๆหนูๆหรือพี่ๆที่อยู่ทางบ้านนะ
ก็ต้องบอกผ่าน แฟนๆของคุณตีเพชรและแฟนๆของผมนะฮะ ผมก็ยังขอย้ำนะฮะไม่ว่าจะความเจริญมันจะก้าวไปแค่ไหน ผมก็ยังให้ทุกอยากให้ทุกคนนะยึดมั่นคำว่า สวดมนต์ หรือธรรมะตามที่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าท่านถ่ายทอดไว้เมื่อ สองพัน กว่าปี เพราะว่าทุกวันนี้ตามคำ สอนธรรมที่ท่าน